สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านพูดเร็วไม่ได้หรอกครับเพราะว่า พูดไปพูดมารีบเกินไปหลง เดี๋ยวก็ผิดอีก เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะบ่นครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทสองเหรียญนี้ต่างพศนะครับยังไม่ทำการล้างสักเหรียญเลยนะครับทั้งสองเหรียญนี้ คิดว่าที่ล้างแล้วผมก็เก็บไปแล้วผมไม่อยากแกะออกมาอีกรอบหนึ่งครับเอาที่ ได้มาใหม่นี่แหละครับได้มาสดๆร้อนๆนี่แหละครับ วันนี้ได้มาสองเหรียญครับเนี่ย เหรียญมาใหม่นี้เหรียญหนึ่งติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอีกเหรียญหนึ่งไม่ได้ติดครับเพราะ ผลิตเยอะเป็นร้อยล้านเลยนะครับ อีกเหรียญหนึ่งไม่ถึงครับไม่ถึงร้อยล้านครับท่าน สำหรับปีพศแรกนี่ครับดูดิครับดูด้านหน้าก่อนนะครับเนี่ย ปากกาผมไปขีดจนแดงดูไม่จืดเลยครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือ ภูมิพลอดุลยเดชครับท่านเนี่ยนี่ครับ พระเศียรเลยนะครับเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับเห็นชัดแจ๋วเลยครับ นี่ครับตัวหนังสือโอเคมากเลยครับ ส่วนด้านหลังของท่านคือรัชกาลที่เก้าครับท่านสวยงามไม่เบานะครับในเหรียญนี้ ถ้าทำการแล้วการล้างเรียบร้อยแล้วจะไม่ออกแนวนี้ครับจะสวยงามมากครับ สังเกตดูดีนะครับ วง วงขอบนิกเกิลกับทอง สีทองนี่มันจะเป็นแบบแตกๆครับเหมือนกับเป็น สองขอบเลยครับดูสิครับเนี่ยขอบนึงอยู่ข้างในขอบนึงจะอยู่ข้างนอกครับเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับยิ่งดูซูมเข้าไปใกล้ๆยิ่งเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับดูใกล้ๆเลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับวงมานี้ใช่หมดเลยครับ ทั้งวงเลยครับ เหมือนกับ เป็นสองสองขอบ แล้วเดี๋ยวทีนี้ราคามันจะดีตรงไหนรู้ไหมครับ เพราะว่า ดูที่บรมรูปของพระองค์ท่านนี่สมบูรณ์แบบอย่างนี้ราคาดีมากนะครับนี่แบบนี้ เพราะว่านักสะสม ที่เขาจะรับซื้อเขาต้องสังเกตสังกาดูให้ดีๆก่อนแต่พี่มันจะไม่ค่อยมีราคาก็คือตัวมุมนี้ครับที่รอยบุดรอยบี้อย่างนี้เหรียญไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ถ้าเหรียญสมบูรณ์กว่านี้เราโอเคมากนะครับท่าน พูดตรงๆคือถ้าใครมี ยู เอ็น ซี ครับปีปีพศนี้นะครับ ท่านนั่นแหละ รวยแน่นอนครับคือถ้าสมมติว่ามีสักหนึ่งร้อยเหรียญอย่างนี้นะครับสมมุตินะครับอันนี้มันจะมีหรือเปล่าผมไม่รู้ มี ยู เอ็น ซี สักประมาณสักหนึ่งร้อยเหรียญอย่างนี้ท่านไปขายให้นักสะสมมืออาชีพใครก็ได้ครับเขารับซื้อทั้งนั้นและก็ให้ราคาดีแน่นอนเพราะว่า ยู เอ็น ซี มันจะใสวิ่งไว้อยู่ตลอดหมดทุกอย่างเลยเพราะไม่ได้ทำการใช้อะไรมาเลยครับ ไม่ได้ทำการใช้เลยมันอยู่ในหลอดและอยู่ในถุงนี่แหละครับเห็นชัดเจนมากครับ ดูกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับ ดูที่ครับ รอยบุบรอยบี้ก็มีครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยแบบนี้นี่ครับราคามันจะไม่มีก็ตรงที่บุบบุบบี้บี้เยอะๆนี่แหละครับ แต่ก็พอมีครับแต่เหรียญนี้ไม่เท่าไหร่ครับพอเก็บได้ครับแบบเหรียญเหรียญนี้ครับ พอเก็บได้ครับเหรียญนี้ครับโอเคมากนะครับ ส่วนตรงกลางคือ นี่ครับส่วนด้านนี้คือประเทศไทยแล้วก็อักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน ส่วนด้านล่างคือสิบบาทแล้วก็สิบครับ ดูที่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานี่ครับ ดำปีเลยครับเนี่ยเดี๋ยวถ้ายังไม่ได้ทำการล้างนะครับส่วนฝั่งนี้ก็เห็นเหมือนกันครับ เป็นขอบครับขอบมุมนี้ครับมุมตรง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 กลางนี่ครับ นิกเกิลกับสีทองนี่แหละครับที่วัดนั่นกันครับ ส่วนวัด อันนี้คือวัดอรุณราชวรารามนะครับนี่เหรียญนี้นะครับเป็นวัดอรุณราชวราราม สวยงามไม่เบานะครับนี่แล้วก็ด้านล่างคือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ส่วนมาก ถ้าเป็นเนื้อกืนก็อยู่แถวๆนี้แหละครับเนื้อกืนครับแล้วก็วัดเจดีย์อย่างนี้มั่ง หรือข้าวพระเศียรตรงตรงตรงนี้มั่งอยู่อย่างนี้แหละครับ สำหรับเหรียญนี้ ไม่เบานะครับหลัก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ละครับเนี่ย ลืมบอกเลยสิครับ เท่าที่สังเกตคงจะเป็น ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองผลิตที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดีครับท่านปีนี้นะครับ หนึ่งร้อยล้านเหรียญครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเหรียญนี้นะครับหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับ เรามาดูเหรียญนี้ครับเหรียญต่อมาครับเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้ก็ได้มาสองวันก่อนครับแต่เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเหรียญนี้ ได้มาวันนี้ครับส่วนเหรียญนี้ได้มาสองวันก่อนครับ แต่ยังไม่กล้ารีวิวครับ เพราะว่าผมมีอยู่ในนี้ประมาณเหรียญนี้ครับที่ได้มาเนี่ยไม่ได้ซื้ออะไรหรอกครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเหรียญหนึ่ง ผม ผมเก็บได้อีกเหรียญหนึ่งที่มันมีอยู่ผมได้ซื้อเข้ามาครับเพราะผมมันติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับ ที่หายากผมเลยซื้อเข้ามาครับในราคาห้าสิบบาทครับ สำหรับเหรียญนั้นนะครับ คือเขายังไม่รู้ว่า พูดง่ายๆก็คือ ตังเขาไม่พอซื้อเหล้าครับเขาเลยมาให้ผมพูดตรงๆเลยครับไม่โกหกหรอก ไม่พอซื้อเราก็เลยมาให้ผมว่า ว่าผมชอบเหรียญที่จริงกีเจ้ายี่สิบบาท แต่ผมให้เห็นพศแล้วผมให้ห้าสิบบาทเลยครับสงสารแกด้วยโอเคนะครับ นี่ครับเหรียญนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนเบื้องด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่าน นี่ครับเหรียญสมบูรณ์แบบแบบนี้ครับก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่เหมือนกับเหรียญเก่าก่อนๆที่ผมเก็บมาได้นะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับเนี่ย โอเคนะครับเหรียญนี้ ดูขอบเฟืองครับโอ้โหสุดยอด ใสปิ๊งเลยครับนี่ ขอบเฟืองนะครับ ใช้ได้อยู่ไม่เบานะครับนี่สวยงามมากแบบนี้ครับ โอเหรียญนี้ น่าเก็บสะสมมากกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองด้วยซ้ำครับอีกอย่างราคา ต่างกันเยอะเลยนะครับเนี่ยสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบสองเหรียญนี้และส่วนเหรียญนี้คือประเทศไทย อักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับติดอยู่ อันดับที่เท่าไหร่ครับเนี่ย อันดับที่เท่าไหร่ครับ ผมก็ งงๆอยู่เหมือนกันนะผมจำไม่ได้เลยครับผมมึนๆอยู่ อยู่ที่ไหนแล้วครับเนี่ยหาไม่เจออ๋อเห็นแล้วครับ ติดอยู่ที่อันดับที่ห้าครับท่าน อันดับที่ห้านะครับ ของเหรียญที่หายาก อันดับที่ห้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เนี่ย ผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบเหรียญครับท่านไม่เยอะครับล้านกว่าเหรียญเองครับ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบเหรียญครับท่านติดอยู่ที่อันดับที่ห้านะครับ อันดับนี้ ราคานี้โอเคนะครับนี่ท่านอย่าคิดว่ามันจะหาได้ง่ายๆนะครับ อืม แต่ถ้าท่านมี เตรียมตัวขายได้เลยครับเพราะช่วงนี้ราคาพุ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับสำหรับปีพศนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี้นะครับ แต่ว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้ พูดตรงๆครับ มันก็หายากเช่นกันนะครับช่วงนี้มีราคาเหมือนกันแต่ไม่ เท่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่หรอกครับเพราะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับเนี่ยใครๆก็รู้อยู่ว่า ราคามันดีแน่นอนนะครับ